สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นตอนที่สองนะคะสำหรับการฝึกเอ่อเล่นเพลง Pop เบื้องต้น ก็ยังอยู่ในคีย์ C เหมือนเดิมค่ะ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือได้อธิบายว่าให้เล่น หนึ่ง สาม ห้า ทั้งสองมือพร้อมกัน โดยที่มือซ้ายเป็น broken chord และมือขวาเป็น block chord นะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาฝึกเป็นมือซ้ายเป็น broken chord ในลักษณะเดิมค่ะ แต่มือขวามีการเปลี่ยนทิศทางในการเดินมากขึ้น ก็คือมีการพลิกกลับของคอร์ดนั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูวิธีการพลิกกลับของคอร์ดนะคะ เรามาสังเกตกันสำหรับมือซ้ายโดมีซอนใช่ไหมคะ นี่คือคอร์ด C เรายกตัวอย่างแค่คอร์ด C คอร์ดเดียวกันนะคะ คอร์ด C เหมือนกันสำหรับมือขวาให้บล็อกคอร์ดอย่างนี้ สำหรับครั้งที่แล้ว ถ้าถามว่าถ้าอยากย้ายเป็นคอร์ด C มือขวาเนี่ย เป็นมีซอนโด อย่างนี้ได้หรือไม่ได้ค่ะ ก็คือสามโน้ตเนี่ยจะอยู่ให้ในลักษณะไหนก็ได้ แต่ให้มันมีมีซอนโดสามโน้ตนะคะ พร้อมกันอย่างนี้ หรืออย่างนี้ก็ได้ค่ะมี นี่ก็โดเหมือนกันค่ะ แค่ย้ายที่ไปตรงนี้ หรืออาจจะเป็นซอนโดมี นี่ก็คือคอร์ด C ค่ะ นี่คือสามารถพลิกกลับได้กี่ครั้งคะ สองครั้ง อ่ะอย่างเช่นวิธีการเล่นนะคะ นี่คือการเล่นเบื้องต้นครั้งที่แล้ว แต่ถ้าเกิดวันนี้อยากเรียนเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ก็จะได้เสียงที่ bright ขึ้น ก็คือสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูคอร์ดต่อไปคอร์ด D minor ปกติจะมีโน้ต หนึ่ง สาม ห้า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม ที่ห้า เว้นไว้แล้วใช่ไหมคะ เรฟาลา แต่อยากพลิกกลับค่ะ อยากพลิกกลับเป็นเปลี่ยนเรไปตรงนี้ นี้ก็ได้ค่ะ หรือจะพลิกกลับเป็น เรลาฟา นี่ก็คือการกด D minor ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป E minor ก็คือมีโน้ต E G B ก็คือมีซอนที เมื่อคลิปที่แล้วสอนให้เล่นแบบนี้ แต่วันนี้เราพลิกกลับค่ะ เล่นนี้ก็ได้ค่ะ ซอนทีมี หรือทีมีซอน อย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือต่อไปคอร์ด F คอร์ด F โน้ตอะไรบ้าง F A C คอร์ดพื้นฐานเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะคราวที่แล้วครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ให้เราพลิกกลับค่ะ อย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ ถ้าสังเกตดีๆจากสี่คอร์ดที่ผ่านมาเล่นโน้ตเดิมหมด เพียงแต่เปลี่ยนที่เท่านั้นเองนะคะ ต่อไปคอร์ด G ซอนทีเล นี่คือคอร์ดพื้นฐานค่ะ ต่อไปเราพลิกกลับเป็นทีเลซอนก็ได้ หรือเลซอนที ต่อไป A minor ก็มีโน้ตลาโดมี เราบล็อกอย่างนี้ ต่อมามือขวาเราพลิกกลับค่ะ ก็คือสองโน้ตอยู่ที่เดิม อ๋อ ย้ายลาไปที่ที่หนึ่ง หรือย้ายโดไปตรงนี้ ก็ได้ คอร์ดสุดท้ายคือ B dim หรือ B diminished ที เร ฟา เราบล็อกคอร์ด พลิกกลับได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ ก็ย้ายตัว T ไปตรงนี้ หรือย้ายอีกทีย้ายตัวเรไป กระโดด เห็นไหมคะว่ามือขวาพลิกกลับให้แล้วนะคะ วิธีการเล่นเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ฟังดูนะคะ นี่ค่ะคอร์ดพื้นฐานคอร์ดที่เล่นไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีคอร์ด F เดี๋ยวลองมาดูนะคะ คอร์ด F คอร์ด G นี่มีการเปลี่ยนแล้วนะคะ E minor A minor E minor ค่ะ คอร์ด G แล้วก็คอร์ด C ค่ะ ค่ะสำหรับ trick พวกนี้นี่นำไปเล่นในเพลง Pop ได้นะคะ ถ้าเกิดเบื่อในการเล่นแบบล็อกคอร์ดแบบนิ่งๆ โน้ตคอร์ดพื้นฐานเนี้ยค่ะ สามารถพลิกกลับได้แล้วก็เสียงก็จะให้ bright ขึ้นและมีมิติในการเล่นมากขึ้นนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะคะนำมาฝึกกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ